เอาละครับ หลังจากเปิดกล่องรางวัลอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็ได้การ์ด เราก็มาเปิดการ์ดอีกทีครับเริ่มตามลำดับเลย เอาลาลิก้าแล้วกัน9ใบ ลาลิก้า9ใบ เปิดเลย ชาวี่ฮะ ตัวแรกเลยเน้นๆชาวี่ แล้วก็หายไปเลย วาลาดอีกตัวแล้วฮะ ใครเนี่ย เดมาคอส ไม่รู้จัก ตัวสุดท้าย น่า9ตัว ต่อไปฮะ พรีเมียร์ลีก 65 อัพนะฮะ 24 ใบ เปิดเลย ชวิง โอ้โห อีวานโนวิชฮะ ดาวนิ่ง DKR ฮะ ใครเนี่ย เจอราร์ด มิเกล ใครไม่รู้ เดวิดซิลวา ไม่รู้ ไม่รู้ฮะ โรซา ชอคอสฮะ กิฟส์ครับ เบอร์ทานฮะ อัสปาร์ฮะ สามใบสุดท้าย เซสนี ชามัก กิฟสัน เรียบร้อยฮะ ไม่ได้อะไรมากฮะ ขอไปจัดการการ์ดแป๊บหนึ่ง อ้าว ต่อไปนะฮะ เราจะมาเปิดนี่เลย 60 2013 นะฮะ 6 สถานะ 60 ขึ้นไป 54 ใบ เปิด ใบแรก เจซุส นาวาสฮะ โอ้โห ไม่ ดีแต่เจซุส นาวาสฮะ ตอนนี้ ตัวเดียวเลย เน้นๆ ที่ดีที่สุดตอนนี้ แคมเบล ซาปตะ ใครวะ เงียบเหงาฮะ เงียบเหงา ไม่มีอะไรเลย เปิดดีแต่เจซุสนาวาตอนนี้ โห แทบจะ ไม่เผื่ออะไรให้เลยฮะ โอ้โห นาธานไดเออร์ มาทำไมเนี่ย เปิดมานี่ 60 ล้วนๆฮะ ไม่ขาดไม่เกิน อ้าว ตัวอะไรเนี่ย ของดอร์ทมุนด์นะฮะ ก็ถือว่าดีฮะ ตัวก็แพง เอาไปขาย อัมปุเรยัง อะไรไม่รู้ อ้าว ขอไปจัดการการ์ดแป๊บนึงนะครับผม เอานะฮะ เปิดต่อกันเลย ชวิง อือหือ อือหือ แทบไม่ได้เลยฮะ ย่ำแย่ โห 70 ไม่มีสักตัวเลยฮะ โอ้ เมสซี่ โห เมสซี่ 1ตัวฮะ อื้อหือ เดี๋ยวไปจับบวกฮะ โห สุดๆฮะ เอาไปเลยฮะ ดวงกำลังขึ้น 21 ใบเลยฮะ 21 ใบ เอาเปิด 65 23 21 ใบ ยังไม่ได้อะไร ใจเย็นๆ เฟอร์นันโด อีแวนนะฮะ ชอนี่ อีแวน ไม่ได้เลยฮะตอนนี้ รอโรนัลโด รอโรนัลโด มาโควานกิงเกลฮะ อันเดรโน ใครไม่รู้ 2 ใบละวันนี้ ใบสุดท้ายได้แล้วฮะ สวิงโมเสส เดี๋ยวขอไปจัดการการ์ดแป๊บนึงครับผม เอานะฮะ เสร็จแล้วฮะ ต่อไปเปิดเลย สถานะ 70 ขึ้นไป 2013 53 ใบ เปิด จวนเจซุส เมรันดา วารานใบที่3ฮะ ตัตติมาทำไม อเล็กซ์แก่ไปแล้ว แรมซี่ หลักล้านจะมีไหมฮะ 53 ใบเนี่ย สวิง สวิง เรน่ามาทำไม มาทำไมเบอร์กวิ เคฮิลฮะ มากุต มาชูดิ เดมบับบาฮะ ไมคอนสมัยแก่ เตเวสสมัยแก่ กุนโดกันฮะ หลักแสนยังไม่ได้ฮะวันนี้ มูเซล่า นาวาดอีกตัวแล้วฮะ โอ้โห คากาวะ ฟัตเตอร์ นาวาดอีกตัวฮะ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ เรมี่ฮะ ขอไปแก้ไขการ์ดแป๊บนึงนะฮะ อ้าว ต่อไปกันเลยนะฮะ 16 ใบ เปิด สวิง โอ้โห สวิง โปโดสกี้ โห 70 เน้นๆฮะ จิวิลส์ อาร์เซนอลมา2ตัวละ อาร์เซนอล ไม่มี 75 อะไรบ้างเลย โอ้โห เปเรสฮะ บูเต็ง เจโรมบูเต็ง ชาบี้ลองโซ ปากีซอง ดิวันโอ อัสมอฮะ โมริสฮะ โอเค ครบ ไปเรามาเปิดนี่ดีกว่า เวิร์คคัพทั้งหมด 2 ใบฮะ ได้ตัวกากๆแล้วแหละ ไม่ต้องคิดมากครับ เปิดไปเลย 2 ใบ สวิงว่าละ อีกใบหนึ่ง ว่าละ อ้าว ต่อไปฮะ World Cup 500 World Cup 500 1 ใบ เปิด ใครเนี่ย ริคาโด คอสตา ใครไม่รู้นะฮะ ต่อไป